ป้าไม่ต้องเยอะนะครับ เป็นหอมญี่ปุ่นนะฮะหอมญี่ปุ่นที่ป้าแกปลูกเอาไว้เป็นผักสวนครัวครับท่านผู้ชมไหนป้าเอ่อชูไว้สวยๆเอาเอาก้านขึ้นได้แหมโอ้โหทุ่มตรงนี้ครับ อันนี้ปลูกมากี่เดือนละ
สองสามเดือนแล้ว
สองสามเดือนเป็นหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปลูกเอาไว้เป็นเอ่อเกษตรผสมผสานไว้ทานเอง ส่วนมากป้าไปทำอะไรทานหอมญี่ปุ่นเนี่ย
ป้า สดๆหนึ่งไม่ค่อยได้ทำอะไร
เหรอไปกินสดๆส่วนมากเขาไปผัดน้ำมันหอยกันเนอะ
ใส่
ใส่ตับใส่น้ำมันหอยนะโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะเราเข้ามาเยี่ยมสวนป้าทองคำครับเรามาดูป้าทองคำแกปลูกไว้หลายอย่างภาษาลาวเข้าไปหน่อยหลายอย่างโพด <laughs> หลายอย่างโพด โอเคครับนี่ครับคือรากสวนญี่ปุ่นอันนี้ให้ปุ๋ยอะไรมั่ง
ไข่ปุ๋ยเหมือนไข่ดาวเรือง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับหอมญี่ปุ่นโอ้ กำนี้กำเดียวเนี่ยครึ่งโลแล้วท่านผู้ชมครับนะมีหลายอันด้วยป้าแกให้ผมนะเดี๋ยวผมไปทำสกู๊ปสกู๊ปนะฮะสกู๊ปเอ่อหน้าปกขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมนูของเราวันนี้นำเสนอ ผัดหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ อันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชม ที่เราไปสวนมาแล้วคุณป้าเขาเด็ดมาให้ครับท่านผู้ชมครับก็มีหมูครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของมีหมูนะฮะ มีเห็ดหอมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับผัดหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเรามาชมกันเลยครับ นะ เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นการ ผัดหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ นะ เมนูเราวันนี้นะครับเราจะนำผัดหอมญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมมาผัดให้ท่านดูครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ เป็นเมนูอร่อยอร่อยครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนแรกครับใส่น้ำมันลงไปนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ หลังจากใส่น้ำมันลงไปแล้วนำกระเทียมนะครับ นำกระเทียมใส่เลยท่านผู้ชมครับ ตามด้วยนะครับหมูเนื้อแดงครับท่านผู้ชม ครับ เส้นเกย ครับพอประมาณนี่ครับ ตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ซอสหอยนางรมนะลงไปเลย ตอนนี้มันโมโหครับท่านผู้ชมนี่เราก็เติมน้ำซุปลงไปหน่อยท่านผู้ชมครับ ใส่แครอทเลยครับท่านผู้ชม ตามด้วยนี่ครับหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ นี่ในส่วนของหอมญี่ปุ่นนะครับ ก็ยังมีแครอทนะฮะหอมญี่ปุ่นแล้วก็ใส่พริกลงไปหน่อยนี่ครับ เราก็จะได้นะครับผัดหอมญี่ปุ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับหอมญี่ปุ่นก้านใหญ่ๆครับท่านผู้ชมครับ นะฮะพอดี ไปสวนมาคุณป้าก็เลยเก็บมาให้ นะครับ ใส่ซอสนะฮะฝาเขียว ลงไปหน่อยหนึ่งครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเติมน้ำตาลพอประมาณครับไม่ต้องเยอะ ครับ ของชูโรงใส่เห็ดเลยครับ เห็ดหอมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหน้าตาของนะฮะ ผัดเห็ดญี่ปุ่นเห็ดหอมญี่ปุ่นครับเอ่อต้นหอมญี่ปุ่น นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ผัดเห็ดหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชม เราก็จะทำการตักเสิร์ฟเลยท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ กับเมนูนี้ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับผัด ต้นหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมนะฮะใส่พริกหยวกลงไปหน่อยครับท่านผู้ชมนะฮะหากใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะ ต้องการหากใครชมคลิปนี้แล้วต้องการให้ผมทำอาหารอะไร นะฮะท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วนะฮะ ต้องการให้ผมทำเมนูอะไรนะฮะแนะนำได้เลยครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้นำเสนอต้นหอมญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ ผัดต้นหอมญี่ปุ่นครับ